สวัสดีครับผมรชตะอุ่นสุขคลังจังหวัดบึงกาฬครับ ถ้าเราพูดถึงคำว่าคนละครึ่งเนี่ยหลายคนคงคุ้นชินอยู่แล้วเพราะมันมีมาหลายเฟสเนาะคำถามก็เกิดขึ้นคือว่าทำไมรัฐบาลถึงตัดสินใจทำคนละครึ่ง plus ในครั้งนี้นะครับรัฐบาลณตอนนี้เนี่ยมีภารกิจที่จะต้องดำเนินการภายใน4เดือน แล้วภารกิจหนึ่งนั่นก็คือภารกิจของการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมีมติคณะรัฐมนตรีออกมาหลักใหญ่ใจความของโครงการนี้นั่นก็คือ1มาช่วยพาลดภาระค่าใช้จ่าย ของตัวประชาชนโดยที่รัฐบาลเนี่ยออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่งซึ่งความคุ้นชินของแต่ละคนในกับคนละครึ่งเนี่ยมีอยู่แล้วล่ะกับอีกหนึ่งมิตินั่นก็คือมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจถามว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงล่ะเข้าใจง่ายๆเลยพอเวลารัฐบาลอัดฉีดเงินจำนวน 44,000 ล้านเข้ามาในระบบประชาชนออกอีกครึ่งหนึ่งอีก 44,000 ล้านในระบบเป็น 88,000 ล้านในระบบ แล้วก็กระจายไปอยู่กับตามร้านค้าความหมุนของเศรษฐกิจในฐานรากเนี่ยก็จะมีการหมุนมันก็จะช่วยเป็นการเพิ่ม GDP ของประเทศเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยและเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนด้วย ถ้าต้องอธิบายให้โดยง่ายเนาะก็ต้องแยกระหว่างประชาชน กับกรณีร้านค้าออกจากกันประชาชนเนี่ยจะต้องเข้าไปสมัครที่แอปเป๋าตังค์ซึ่งจะมีระยะเวลาของการสมัครนั่นก็คือวันที่ 20 นะครับตุลาคมจนถึงวันที่ 26 ตุลาคมคุณจะต้องเข้าไปดำเนินการสมัครคนที่เคยสมัครอยู่แล้วก็แค่ reactivate ก็คือยอมรับกระบวนการส่วนคนที่ยังไม่เคยสมัครก็ต้องมีกระบวนการของการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง eKYC ว่ากันไปแต่ธุรกรรมทั้งหมดต้องทำผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยอันนี้คือสำหรับประชาชน สำหรับร้านค้าเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้คนละครึ่งมันมีมาหลายเฟสเพราะฉะนั้นเราพูดกันถึงร้านค้าที่เคยเข้าอยู่ในเฟสเก่าก่อน ร้านค้าที่เคยอยู่ในเฟสเดิมเฟสที่5เนี่ยนะครับแล้วคุณมีแอปถุงเงินอยู่แล้วเนี่ยนะวิธีการง่ายๆคือคุณเข้าไป reactivate ก็คือเข้าไปดำเนินการที่จะยอมรับโครงการนี้นะครับกระบวนการของธนาคารกรุงไทยก็ใช้เวลาการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันว่าคุณได้เข้าร่วมโครงการเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือกลุ่มของร้านค้าเก่าส่วนของร้านค้าใหม่ก็จะแยกเป็น3ประเภทประเภทที่1คือร้านค้าธงฟ้าร้านค้าธงฟ้าที่รายได้ถ้าจำไม่ผิดเลยนะก็คือ 1,800,000 บาท ถ้าไม่เกิน 1,800,000 บาทเนี่ยเข้าได้เลยนะครับก็ไปดำเนินการสมัครผ่าน ธนาคารกรุงไทยร้านค้าที่2ก็จะเป็นร้านค้าประเภทกลุ่มธุรกิจเฉพาะนั่นคือธุรกิจที่จำเป็นจะต้องมีเอกสารทางราชการประกอบเช่นร้านนวดหรือการขับรถโดยสารสาธารณะท่านก็สามารถที่จะไปสมัครที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยแล้วก็กลุ่มที่3นั่นก็คือกลุ่มร้านค้าทั่วไปปลีกย่อยซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างธนาคารกรุงไทยและกระทรวงมหาดไทยโดยที่กระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการแจ้งไปยังอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านต่างๆว่าร้านค้าไหนๆที่อยากจะมีส่วนในการเข้ามาร่วมโครงการนี้เนี่ยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนั่นก็คือตัวกำนันผู้ใหญ่บ้านในการรับรองพอรับรองเสร็จก็เอาเอกสารอันนั้นน่ะไปลงทะเบียนกับธนาคารกรุงไทยซึ่งระยะเวลาของการลงทะเบียนร้านค้าใหม่นะครับนั่นก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่15ที่ผ่านมาแล้วก็จะสามารถลงทะเบียนไปได้จนถึงวันที่19ธันวาคม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยก็อยากจะกระตุ้นให้ทางผู้ประกอบการนะครับรีบดำเนินการเพราะว่ากระบวนการของการใช้สิทธิ์เนี่ยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่29ตุลาคมเป็นต้นไป ต้องทำความเข้าใจเลยนะครับการเข้ามาร่วมโครงการนี้เนี่ยจะไม่มีการไปเก็บภาษีย้อนหลังใดๆทั้งสิ้นและในทางกลับกันเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ในการเสียภาษีอยู่แล้วรายได้ถึงเกณฑ์เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่คุณต้องเสียภาษีแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณก็ต้องทำบัญชีรับจ่ายว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณมีบัญชีรับจ่ายเท่าไหร่เพื่อที่จะได้ชี้แจงกับเจ้าหน้าที่แต่ยืนยันได้เลยครับว่าโครงการนี้เนี่ยไม่มีการไปเก็บภาษีย้อนหลังแน่นอนครับผม รัฐบาลได้แบ่ง ประชาชนออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับกลุ่มหนึ่งที่ถือ มีแอปเป๋าตังหรือเคยใช้สิทธิ์ตามโครงการเดิมรัฐบาลก็เลยกำหนดเงื่อนไขว่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้สิทธิ์ตามโครงการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะให้สิทธิ์พฤศจิกาและธันวาเช่นเดียวกันนะครับก็คือเพิ่มวงเงินไปให้ส่วนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนก็จะใช้สิทธิ์ตามเป๋าตังซึ่งต้องมีการลงทะเบียนรัฐบาลเนี่ยก็กำหนดวงเงินไว้ 44,000 ล้านหรือ 20 ล้าน user แต่สิ่งหนึ่งต้องทำความเข้าใจว่าหากจะมีกลุ่มประชาชนที่ไม่มีทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ไม่มีสมาร์ทโฟนต้องพิจารณาว่ารัฐบาลจะมีโครงการถัดไปอย่างไรแต่ในเบื้องต้นเนี่ยทั้ง2โครงการนี้ก็จะครอบคลุมประชากรคนไทยเกือบครบแล้วครับ ไม่ได้จริงๆโครงการคนละครึ่งเนี่ยเราต้องการที่จะเข้าสู่สังคมที่เป็น cashless society เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าโครงการนี้ เป็นการชำระเงินผ่านระบบดิจิทัลต้องเข้าใจแบบนี้ไม่มีการชำระเงินเป็นเงินสดและการไปแลกเป็นเงินสดเนี่ยเป็นการผิดเงื่อนไขด้วยซ้ำแล้วสิ่งสำคัญคือโครงการนี้ก็จะมีการจูงใจ ให้กับคนที่เป็นผู้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีซึ่งก็จะได้รับสิทธิ์ที่เพิ่มขึ้นถ้าคนที่ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีท่านก็จะได้รับสิทธิ์จากทางราชการเนี่ยจากทางภาครัฐเนี่ยนะ 2,400 บาทแต่ถ้าผู้ที่ไม่ได้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีก็จะได้รับ 2,000 บาทถามว่าทำไมต้องแตกต่างผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องทำให้เกิดความแฟร์กับคนที่ contribute เนาะใช้ได้วันละ200 บาทเนาะก็ต้องไปคนละครึ่งกันแล้วก็ใช้ได้ทั้งโครงการจนไปสิ้นสุดวันที่31ธันวาคม ประชาชนเนี่ยสิ่งแรกคือท่านต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ การลงทะเบียน 20 ตุลาจนถึงวันที่ 26 ตุลา มีเวลา 7 วันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมที่ 1 คืออย่าลืมลงทะเบียน อย่าลืมที่ 2 อย่าลืมใช้ ท่านต้องใช้ภายในวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญนะ แม้ท่านจะลงทะเบียนแล้ว แต่ถ้าท่านไม่ใช้ภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน ท่านจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับสำหรับผู้ประกอบการครับ ผมอยากจะเชิญชวนครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่รัฐบาลตั้งใจที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ และต้องการความร่วมมือจากผู้ประกอบการเป็นอย่างยิ่ง สิ่งสำคัญคือต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ประชาชนเข้ามาใช้หารครึ่งกับรัฐบาล ผู้ประกอบการต้องเข้ามาใช้ครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้เงินนั้นเป็นพายุหมุนของเศรษฐกิจ รบกวนทุกท่านนะครับ มาช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจกับพวกเรา และเราหวังว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทั้งตัวท่าน กับทั้งตัวประชาชน และสุดท้ายเป็นประโยชน์ของประเทศ ขอบคุณครับ